อยู่ทางรูลง zipline ไปข้างล่างกูเดือดแคท โอ้ยดักมุมดีมากไอ้เหี้ยยืนกล่องเลยเหี้ยเห็นหัวนิดเดียวเนี่ย รู้นะรู้นะ ไม้นั่นแหละกล่องนั่นเลย
I've got you now.
จะรออะไรเราก็วิ่งเลยปล่อยผมมุม โอ้โหโคตรคมมาพี่
Black ink obscures all.
ปล่อยมุมได้ปื้มปล่อยมุมได้ไปหนึ่ง แมงมุมกูไปแล้วกูบอกเลย โดนนะปื้ม โดนตะข่ายโดน
ไปเลยเข้าเลยเข้าเลย
หมดเก็บสอง นี่
Let's do an ink
คนมา คนมาคนมาคนมา
เป็นหนึ่งครับดีกรอบไปหนึ่งดีกรอบไปหนึ่งดีกรอบไปหนึ่ง มา แล้ว
Reloading, cover me.
ฮัลโหลฮัลโหลเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเตรียมมองให้หน่อยดิตรง mark อะตรง mark ฟ้ามีตัววิ่งอยู่
เอ้ยคุณเดอะแคทมองให้หน่อยเฮ้ยมาแล้ว เต็มเพจเต็มเพจ หน้าประตูทางออกที่เอามา อยู่ นี่ตัวหนึ่งนะอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
I've got you now.
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
สามตัวสามตัวสาม มีน็อกตัวหนึ่ง
ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย
โดนไอ้เหี้ย
<laughs> เราโดนนะ
น็อตตีมาแล้วพี่น็อต
เมียผมมีอติผมมีจับผมมีจับผมมีแมงมุมจับ
ดูหน่อยพี่น็อต
Black ink obscures all.
ไปดิ โดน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 อยู่นี่อยู่นี่
ไปไปไปผมทำยาว
อยู่ฝั่งซ้าย อยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายแมงมุมผมเลี้ยวไปทางซ้ายเมื่อกี้ผมเห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หน้าประตูมันยังมีอยู่นะ แฮกคอแฮกคออยู่หน้าประตู ปิงนี้แฮกคอสองตัวเลย
แม่คอเหรอวะ
ใช่แฮกคอ skin อาร์คไนท์ด้วยชุดแดงเลยเนี่ย
Reloading.
นี่เกือบตาย
หัวแตกเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแฮกคอเนี่ย
ตรงไหน
ปิงผม
ตายเหรอ
นี่ปิงผมหน้าประตูที่เราออกมา
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย จะตายไม่ได้ หายแล้ว
อยู่ไหนคนเดือแคท
น็อตซ้ายซ้ายรถปูนพี่รถปูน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  สวยพี่
เดี๋ยวลูกกูหมดพอดีนะ ไอ้สัตว์ลูกกูหมดพอดีผมไม่ได้ชักลูกสำรองมา
อันนี้ไว้ไอลิก20เอ้าสน็อตยิงนี่หว่าลิก20นอนใช่ไหมตอนนอน
พี่พอว่า ใช่